คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้ก็ได้รับการโหวตกันไปอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับผบ.ตร.คนใหม่พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลซึ่งอาวุโสเป็นลำดับที่ 4 นะคะตำแหน่งนี้ค่ะผ่านมาด้วยคะแนน 9 ต่อ 1 ต่อ 2 ด้วยการงดออกเสียงนะคะซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีด้วยแม้ยังมีข้อกังขาจากกตร.บางคนนะคะว่าการเสนอชื่อครั้งนี้อาจจะขัดต่อพรบ.ตำรวจเรื่องของความอาวุโสด้วยแต่ว่าก่อนจะรับตำแหน่งอย่างเป็นทางการพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ก็ลุยงานทันทีนะคะวันนี้คุณผู้ชมน่าจะได้เห็นตามหน้าสื่อไปแล้วประเดิมการจับกุมพ่อค้ายาบ้ามูลค่าของกลางก็มากกว่า3ล้านบาทนั่นเป็นข่าว3ล้านนะคะ ซึ่ง300ล้านค่ะคุณผู้ชมขออภัยซึ่งประเด็นนี้นะคะก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันมาตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาในแวดวงของตำรวจเองมีหลายเรื่องที่ถูกพูดถึงโดยเฉพาะก่อนหน้านี้ตำรวจที่มานั่งอยู่ในกระทรวงศึกษาธิการก็ถูกตั้งคำถามไม่น้อยนะคะหลายคนค่ะประชาชนอยากจะฟังวิสัยทัศน์ในการบริหารงานด้านกระทรวงศึกษาธิการด้วยนั่นก็คือพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบซึ่งเป็นหนึ่งคนในแวดวงการศึกษาในอยากฟังนะคะว่าท่านมีเป้าหมายในการวางแผนเดินหน้าปฏิรูปการศึกษาจากนี้อย่างไรก่อนหน้านี้คุณอนุชาขำดวงนะคะก็ไปพูดคุยเรื่องนี้โดยตรงนะคะไปสัมภาษณ์พลตำรวจเอกเพิ่มพูนท่านบอกเลยว่าไม่หวั่นใจนะคะกับการมาบริหารงานในกระทรวงศึกษาธิการเพราะมองว่าก็เป็นเพียงแค่การเปลี่ยนบทบาทจากการบริหารตำรวจมาบริหารข้าราชการครูเท่านั้นนะคะและสิ่งที่ย้ำด้วยนะคะก็คือมองว่าต่อจากนี้ไปจะให้เด็กนักเรียนเนี่ยแข่งขันกับตัวเองไม่เน้นการแข่งขันกับนานาประเทศนะคะลองฟังบางช่วงบางตอนค่ะ
ก็ไม่มีอะไรน่าแปลกใจอะไรพวกนี้มันก็เหมือน ทำงานเหมือนคล้ายๆกันผมว่านะทำงานด้วยกันคือทำงานเพื่อ ชาติ เพื่อประชาชนเหมือนกันนะครับเพียงแต่บทบาทอาจจะ ต่างกันในเรื่องของการบริการตำรวจก็เป็นบริการด้านอาชญากรรมในการอาชญากรรมอันนี้ก็เป็นบริการด้านการศึกษาเป้าหมายนะครับจริงๆก็คือเนี่ยแหละ ก็คือทำไง ให้การศึกษาเราพัฒนานะครับซึ่งนโยบายของผมก็คือ เรียนดีมีความสุขคงไม่เทียบว่ามาตรฐานกับประเทศอื่นดีกว่าครับผมเราก็เป็นตัวของเราเองนะครับถ้าเราเป็นตัวของเราเอง ประเทศเราสงบร่มเย็นนะครับมี ประกอบไปไม่สร้างปัญหาให้กับสังคมนะครับแล้วก็สามารถประกอบอาชีพได้โดยสุจริตใช้ชีวิตอย่างพอเพียง นะครับผมว่าก็เพียงพอแล้วนะครับเราคงไม่ต้องไปแข่งกับใครนะครับผมว่าถ้าเราจะ แข่งเราก็คงแข่งกับตัวเราเอง
คุณผู้ชมล่ะคะคิดอย่างไรกับประเด็นนี้นะคะสำหรับเป้าหมายและแนวทางการวางระบบการศึกษาของไทยจากเจ้ากระทรวงศึกษาธิการนะคะแต่มีข้อสังเกตหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจนะคะคือข้อสังเกตของการทำนโยบายก่อนหน้านี้คุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยได้ประกาศเอาไว้ชัดเจนแถลงไว้กับสภาวันแรกสัญญาไว้หลายประเด็นนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการปฏิรูปการศึกษา แต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะคะหลังจากที่มีการแถลงการทำงาน ก็มีหลายนโยบายเหมือนกันที่หายไปนะคะมีเพียงแค่ภาพจำเรื่องของการเรียนดีมีความสุขแบบกว้างๆแทบจะไม่ได้ลงรายละเอียดสักเท่าไหร่แถมยังมีกรณีของการคืนแท็บเล็ตด้วยนะคะเหมือนเป็นการคืนชีพการแจกแท็บเล็ตให้กับครูนักเรียนหลายฝ่ายก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนกันนะคะว่านโยบายนี้จะแก้ความเหลื่อมล้ำได้จริงหรือไม่ทีมข่าวของเราค่ะรวบรวมเอาไว้นะคะว่ามีนโยบายไหนบ้างที่มันหายไปจากที่คุณเศรษฐาทวีสินเคยสัญญาไว้นี่เป็นคร่าวๆนะคะที่เรารวบรวมมาให้ถือว่ามีเยอะพอสมควรคำสำคัญไม่ว่าจะเป็นการปฏิรูปการศึกษาพรบการศึกษาฉบับใหม่การกระจายอำนาจการเพิ่มงบอาหารกลางวันการลดภาระงานของครูการให้กองทุนเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตเนี่ยค่ะเหล่านี้เลยนะคะทั้งหมดเนี่ยถือว่าเยอะเหมือนกันนะที่มันหายไปจากการประกาศของคุณเศรษฐาทวีสินต่อสภาค่ะเหมือนจะทรงมาดีนะคะในการแถลงการวันนั้นก็บอกว่าจะเน้นย้ำนะคะให้ผู้เรียนเนี่ยมีความสุขกับการเรียนแต่นโยบายที่ไม่ตรงปกหลายนโยบายขนาดนี้ก็กลายเป็นคำถามเหมือนกันจะคืนความสุขให้กับผู้เรียนได้มากน้อยแค่ไหนแล้วต่อจากนี้ไปถ้าบุคลากรทางการศึกษาทำผิดจะมีแนวทางในการลงโทษอย่างไรก็เป็นคำถามตัวใหญ่ๆเหมือนกันเพราะว่าก่อนหน้านี้เมื่อวานนี้นี่เองค่ะคุณผู้ชมก็มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นไวรัลในโลกออนไลน์ด้วยนะคะเป็นข่าวสะเทือนใจนี่เป็นภาพที่ถูกโพสต์ไว้ใน Twitter และถูกพูดกันเยอะมากคนดูเนี่ยหลายล้านเลยนะคะ คลิปนี้นะคะผู้โพสต์เนี่ยระบุแบบนี้ค่ะว่าคุณครูท่านหนึ่งเดินมากับนักเรียนนะคะแล้วก็เดินมาด้วยกันคุณครูก็มีบทสนทนาในทำนองว่า ให้เด็กนักเรียนเนี่ยเรียกคุณครูว่าแม่นะคะแต่เด็กเนี่ยตอบกลับไปว่าผมมีแม่คนเดียวครับคุณครูก็เลยใช้ความรุนแรงตบหน้าน้องนะคะไปหนึ่งครั้งน้องก็ขอโทษนะคะยกมือไหว้แต่คุณครูก็ตบไปอีกหนึ่งครั้งนะคะซึ่งเรื่องนี้แหละค่ะก็กลายเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์ที่ค่อนข้างหนักมากๆบางคนบอกว่าสงสารน้องทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นและนี่เป็นเพียงหนึ่งตัวอย่างที่เราหยิบยกมาให้และมันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้พอดิบพอดีนะคะว่าทำไมนะคะแวดวงการศึกษาไทยถึงมีความทุกข์ขนาดนี้เด็กๆต้องเจอกับอะไรหลายๆเรื่องนะและบางคนเนี่ยก็ทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจด้วยนะที่หลุดออกจากระบบการศึกษาวันนี้เราเลยลองมาคุยกันดูว่ามีรูปแบบไหนบ้างที่จะรองรับการเรียนรู้ให้เด็กๆเนี่ยมีความสุขจริงๆและไม่หลุดออกจากระบบการศึกษาด้วยนะคะเพราะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นตัวอย่างไปอันนั้นไม่ใช่เหตุผลเดียวนะการหลุดออกจากระบบการศึกษาแต่ละปีนะคะนับแสนคนค่ะที่เด็กหลุดออกจากระบบการศึกษาและไม่ได้เกิดมาจากปัญหามิติเดียวด้วยหลายๆคนมีหลายๆปัญหานะคะที่เกิดขึ้นกับตัวเองค่ะแม้แต่ในสถานพินิจเองก็ต้องปรับตัวเหมือนกันค่ะพยายามเปิดพื้นที่สร้างโอกาสการเรียนรู้สร้างอาชีพให้กับเด็กและเยาวชนที่อยู่ในการดูแล ผู้คุมก็ยังต้องปรับบทบาทมาเป็นครูเลยนะคะเพื่อทำให้เด็กๆเนี่ยยังมองเห็นโอกาสมองเห็นอนาคตของตัวเองเมื่อเขาออกจากรั้วของสถานควบคุมนี้แล้วแต่สิ่งสำคัญที่รายการเราอยากจะชวนโฟกัสในวันนี้คือบทบาทของโรงเรียนกับการสร้างพื้นที่นวัตกรรมที่มันสามารถตอบโจทย์ชีวิตของเด็กๆได้ค่ะ เมื่อไม่นานมานี้นะคะกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาเขาได้ชวนภาคเอกชนจับมือกับสมัชชาการศึกษาจังหวัดราชบุรีผลักดันต่อยอดโครงการ Zero Drop Out เด็กทุกคนต้องได้เรียนที่จังหวัดราชบุรีนะคะพร้อมกับผลักดันให้เป็นราชบุรีโมเดลเลยค่ะเพื่อหวังแก้ปัญหาเด็กหลุดจากระบบการศึกษาโดยมุ่งเน้นไปที่ความต้องการของผู้เรียนเป็นสำคัญราชบุรีโมเดลนำร่องไป 12 โรงเรียนในพื้นที่อำเภอเมืองราชบุรีบ้านโป่งจอมบึงสวนผึ้งและอำเภอบ้านคาค่ะสร้างพื้นที่การเรียนรู้ที่มีอิสระยืดหยุ่นให้ทุกภาคส่วนในสังคมร่วมกันจัดการศึกษาได้อย่างเต็มที่ผ่านนวัตกรรมสำคัญที่เรียกว่า 1 โรงเรียน 3 รูปแบบคือ 1 โรงเรียนเนี่ยมีการจัดการเรียนรู้กันถึง 3 รูปแบบก็คือการจัดการศึกษาในระบบด้วยนอกระบบด้วยและตามอัธยาศัยด้วยซึ่งก็เป็นไปตามเจตนารมณ์ของกฎหมายนะคะที่เปิดช่องเอาไว้ให้โรงเรียนสามารถจัดการเรียนรู้โดยยึดความต้องการของผู้เรียนให้ได้มากที่สุดค่ะ
พาน้องกลับเข้าโรงเรียนเนี่ยอาจจะไม่ใช่ทางออกทั้งหมด แต่มันจะมีทางออกในรูปแบบที่หลากหลายที่สอดคล้องกับตัวเด็ก โดยที่เด็กเป็นผู้เลือก โดยที่เด็กเป็นผู้กำหนดว่าเขาต้องการการศึกษาในรูปแบบไหน การเรียนรู้ในรูปแบบไหน และเขาต้องการพื้นที่ของการโอกาสสำหรับเปิดตรงนี้ให้เขาได้สร้างสรรค์การเรียนรู้ของเขาจากตัวเขา เขาก็ต้องการกลไกในการโอบอุ้มคุ้มครองอีกรอบนึงในการที่จะช่วยปกป้องเขา แล้วก็ทำให้เขาสามารถดึงศักยภาพของตัวเองเนี่ยเข้ามาจัดการชีวิตของเขา แล้วก็รูปแบบการเรียนรู้ของเขาได้